บวกมาอีกแปดร้อยอ้าวมานับนับเลยดีกว่านะครับนับกันเลยดีกว่านับกันเลยดีกว่าโอ้โหหมื่นสองไอ้เหี้ย ลง โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็มารีวิวเกมเกมหนึ่งซึ่งว่าเป็นเกมที่แม่งหาเงินง่ายสุดๆนะฮะตอนนี้ผมอยู่กับเกมเอ่อ Jurassic Kingdom นะฮะมาเริ่มเลยนะฮะมาเริ่มเลยกันดีกว่านะครับมารอบนี้นะครับผมอยากซื้อแบบเป็น free spin ไปเลยนะครับผมแม่งลงทุนไปเลย สามพัน นะครับรู้เรื่องนะฮะรู้เรื่องมาเอาไปเลยนะครับ สามพัน โอ้โหพอซื้อปุ๊บมา scatter เข้าเลยนะฮะอันนี้ก็คือเป็นวิธีเล่นอีกวิธีหนึ่งนะที่อยากจะบอกนะครับคือแบบ ลงทุน สามพัน น่ะทีเดียวรู้เรื่องไปเลยนะฮะ โอเคมาเดี๋ยวมาดูนะฮะว่ารอบนี้นะผมจะได้เท่าไหร่นะฮะและเกมเกมนี้นะครับผมกำลังเล่นอยู่ในเว็บเอ่อ Winner หนึ่งเก้าหนึ่งนะฮะซึ่งเป็นเว็บตรงจากอเมริกาด้วยนะฮะคือแบบว่าไม่ต้องแบบผ่านเอเย่นต์นะคือเล่นตรงๆไปเลยนะฮะฝากถอนขั้นต่ำเนี่ย ฝากถอนไม่มีขั้นต่ำนะครับฝากถอนไม่มีขั้นต่ำนะครับเว็บนี้นะฮะแล้วตอนนี้มันมีโปรโมชั่นด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวตอนนี้มันโอ้โหดูมาดูเกมกันก่อนแป๊บนึง ตอนนี้นะครับ เหลือสิบเก้า spin นะฮะเหลือสิบเก้า spin นะฮะคูณห้านะครับตอนนี้ตอนนี้คูณห้า สามร้อยเจ็ดสิบหกเข้าไปแล้วนะฮะโอ้โหไม่ทันไรนะฮะนะครับเห็นไหมฮะวิธีซื้อ spin แบบนี้ก็คือแบบลงทุนน่ะเหมือนเป็นการลงทุนทุนครั้งอย่างหนึ่งอ่ะเออแม่งแบบจ่ายไปเลยอ่าสามพันมาดูวัดใจเลยว่าได้เท่าไหร่นะฮะ ตอนนี้เท่าไหร่โอ้โหตอนนี้คือมันบวกมันบวกมาด้วยนะฮะดูเห็นไหมนี่บวก spin มาอีกสามนะฮะนี่บวก spin มาอีกสามคูณห้านะคูณหกนะฮะระหว่างที่มันเกมมันปั่นไปด้วยเนี่ยตัวคูณมันก็เพิ่มไปด้วยนะฮะท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ เออไม่ธรรมดานะฮะเกมนี้เกมนี้นะครับชื่อเกม Jurassic Kingdom นะฮะอยู่ในโหมด PG นะครับใครหาไปเจอลองไปกดนะฮะไปกดโหมดซึ่งเว็บเว็บนี้เนี่ยมันมีทุกเกมนะฮะมีทุกค่ายเลยนะฮะแต่ค่ายที่ผมเล่นอยู่เนี่ยเป็นค่ายของ PG นะฮะเว็บ Winner หนึ่งเก้าหนึ่งนะฮะเว็บตรงไปเล่นได้เลยนะฮะไม่ฝากถอนไม่มีขั้นต่ำนะครับแล้วตอนนี้นะครับมันมีโปรโมชั่นด้วยของเว็บนี้นะฮะคือคืนค่าคอมมิชชั่นนะครับทุกเกมสล็อตที่คุณเล่นนะฮะ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โอ้โหไม่มีที่ไหนแล้วนะฮะไม่มีที่ไหนแล้วนะฮะคือผมเล่นเกมเนี่ยผมก็มีค่าคอมมา ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ น่ะเออเอาง่ายๆนะครับดูง่ายๆคูณไปนะครับคุณเล่นได้เท่าไหร่เนี่ยคูณคูณคูณค่าคอมมิชชั่นไปอะครับ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โอ้โห big win ดู big win อ้าว big win เข้านะครับ big win เข้าโทษทีโทษที big win โอ้โหขึ้น mega เข้าไปแล้วขึ้น mega เข้าไปแล้ว พันหกร้อย นะฮะ พันหกร้อย โอ้โห พันหกร้อย พันหกร้อย พันแปดร้อย นี่คือนี่คือผมเล่นคืนทุนแล้วเนี่ยเออท่านผู้ชมเห็นไหมเนี่ยนี่คือบวกผมบวกคืนทุนแล้วนะ เนี่ยขึ้น mega ขึ้นซูเปอร์ไปแล้วว่าโอ้โห จิตใจทำด้วยอะไรนะฮะจิตใจทำด้วยอะไรนะฮะเดี๋ยวมาดูนะท้ายเกมเนี่ยผมได้เท่าไหร่นะฮะมานับเดี๋ยวมานับกันนะเดี๋ยวจ้อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมาไปกันต่อนะครับไปกันต่อนะฮะยังเหลือสิบเจ็ดนะฮะยังเหลือสิบเจ็ดตอนนี้คูณสิบเอ็ดเข้าแล้วนะตัวคูณตัวคูณเนี่ยคูณสิบสองเข้าไปแล้วนะฮะ นะ โอ้โหดูช็อตนี้ช็อตนี้ช็อตนี้มันคูณสิบมันคูณสิบสามนะฮะช็อตนี้มันคูณสิบสามนะสี่ร้อยแปดสิบ เดี๋ยวทุกคนเห็นไหมฮะทุกคนเห็นตัวเงินนี่ไหมฮะ ทุกคนเห็นตัวเงินนี่ไหมฮะนี่คือคืนทุนแล้วนะครับนี่คือกำไรแล้วนะฮะนี่คือผมลงทุนไปสามพันนะฮะได้มาเจ็ดพันนะฮะกำไรสี่พันแล้วนะฮะโอ้โหกำไรขึ้นมาห้าพันแล้วนะฮะแปดพันสองแล้วครับโอ้โหจิตใจทำด้วยนะรอบนี้นะฮะถือว่าลงทุนคุ้มนะฮะเกมแบบนี้นะครับเป็นเกมที่แบบหาเงินง่ายอ่ะเออคือแบบหาเงินง่ายนะฮะคือเว็บเว็บไหนที่แบบมันแตกดีหรือว่าจ่ายดีนะครับแล้วแบบคุยกับแอดมินรู้เรื่องเนี่ย เดี๋ยวผมมาแนะนำนะฮะตอนนี้แต่ตอนนี้เนี่ยผมเล่นกับวินเนอร์หนึ่งเก้าหนึ่งอยู่นะฮะฝากถอนขั้นต่ำไม่มีขั้นต่ำฝากถอนไม่มีขั้นต่ำนะฮะแล้วแอดมินเนี่ยตอบยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับมีค่าคอมมิชชั่นให้ด้วยนะครับช่วงนี้โปรโมชั่นนะครับใครอยากตามแบบนี้ใครอยากแตกแบบนี้นะฮะตามมาได้เลยนะผมแปะลิงก์เว็บเดี๋ยวผมแปะลิงก์เว็บไม่ให้นะฮะ ส่วนชื่อเกมนะครับใครหาไม่เจอนะฮะเกมนี้มันอยู่ในหมวด PG นะฮะโอ้โหเดี๋ยวท่านผู้ชมโอ้โหตอนนี้ขึ้นมา แปดพันหกร้อย แล้วล่ะโอ้โหเหลืออีกเก้า spin นะฮะตอนนี้แต่ปาตัวคูณนะฮะตัวคูณปาไปยี่สิบเอ็ดแล้วโอ้โหจิตใจทำด้วยอะไรนะฮะจิตใจทำด้วยอะไรหืม ดอกนี้กูว่ามันต่ำมามีหมื่นนะเออลงทุน สามพัน แต่ได้มาหมื่นกว่านี่โคตรคุ้มนะโคตรคุ้มอ่ะเออ ทำงานวันเดียวยังไม่ได้นะครับหมื่นนึงเนี่ย ทำงานวันเดียวยังไม่ได้นะครับแปดพันเนี่ยเออ เดี๋ยวเดี๋ยวกูว่านี่ต้องมีหมื่นนะต้องว่ามาถึงหมื่นแน่นอนนะเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะฮะเดี๋ยวมานับตอนหลังนะฮะตอนนี้ทีเล็กมาแล้วนะฮะทีเล็กคำรามแล้วนะฮะโอ้โห แฟน Jurassic Park นะครับมาเจอ Jurassic Kingdom นี่ฮะเออรวยเละนะฮะไปดูจูราสสิกไปดู Jurassic Park ไม่ได้ตังเสียตังเข้าโรงหนังนะฮะเดี๋ยวตังเข้าโรงหนังนะฮะแต่มาเล่นสล็อตเนี่ยโหได้ตังนะฮะนะใครอยากตามนะครับใครอยากตาม นะครับกดทักแชทไปคุยกับแอดมินได้เลยนะฮะแล้วมาเล่นเกมเดียวกับผมนะฮะ ตอนนี้ตอนนี้โอ้โห big win ตอนนี้นะครับหมื่นหนึ่งแล้วอะท่านผู้ชม โอ้โหคือไม่รู้จะพูดอะไรอะไม่รู้จะบรรยายยังไงนะฮะใครที่ชมใครที่ชมไลฟ์นี้อยู่นะฮะ ตามได้เลยเดี๋ยวผมแปะลิงก์เดี๋ยว เดี๋ยวผมแปะลิงก์เว็บไม่ให้เฮียไงตื่นเต้นจัดไอสัตว์เอ้ยมาพูดผิดลิ้นพันกันหมดแล้วฮะ โอ้โหนี่ยังบวกตอนนี้เหลืออีกสี่ spin นะเอามาอีกสี่ spin อ้าวยังบวก spin เพิ่มก็มีอีกเป็นห้านะฮะโอ้โหเกมนี้ไม่ธรรมดานะครับเกมนี้ไม่ธรรมดานะครับผู้ชม ตามไปเล่นได้เลยนะครับเกมอยู่ในค่าย PG นะฮะแตกหนักแบบนี้นะฮะแตกหนักแบบนี้นะฮะแล้วเว็บดีๆนะครับก็คือคือเว็บไหนที่แบบว่า คือผมชอบเล่นเว็บใหญ่อะเข้าใจไหมฮะคือชอบเล่นเว็บใหญ่แล้วแล้วแล้วนี่มันเป็นเว็บตรงด้วยอ่ะเออไม่ใช่เว็บ agent อ่ะไม่ผ่าน agent เออนะไม่ต้องผ่าน agent แล้วไม่ไม่มีค่าคอมให้ด้วยอ่ะเออเล่นเกมแล้วมีค่าคอมที่ด้วยนะครับไม่มีที่ไหนแล้วนะฮะนะฮะไปลองเล่นได้เลยไปลองคุยกับแอดมินได้เลยนะครับทักแชทไปได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมแปะลิงก์แปะลิงก์เว็บไม่ให้นะฮะเดี๋ยวขอย้ำเลยนะฮะ เว็บนี้เว็บนี้เนี่ยโหบันเทิงจริงอ่ะบันเทิงจริงอ่ะแล้วเกมนี้ด้วยนะแล้วเกมแบบนี้ด้วยนะครับซึ่งเกมมีหลายเกมนะฮะซึ่งมันมีหลายเกมมากๆนะครับเดี๋ยวถ้าผมเล่นแล้วเกมไหนแม่งแตกดีเดี๋ยวผมมารีวิวกันอีกเออเดี๋ยวมาบอกกันอีกนะฮะไม่ต้องกลัวนะฮะไม่ต้องกลัวนะเออ ตอนนี้หมื่นสี่เข้าไปแล้วท่านผู้ชม บวกมาอีกแปดร้อยอ้าวมานับนับกันเลยดีกว่านะครับ นับกันเลยดีกว่า นับกันเลยดีกว่าโอ้โหหมื่นสองไอ้เหี้ยลงทุนสามพันนะครับ ลงทุนสามพัน นะ ลงทุนสามพันนี่เท่ากับ โอ้โหเหี้ยไม่รู้จะพูดอะไรนะฮะ ไม่รู้จะพูดอะไรนะฮะนะครับ เว็บดีๆแบบนี้นะครับ ใครอยากแตกกับผมแบบนี้แบบนี้นะฮะ เดี๋ยวผมแปะลิงก์เว็บไม่ให้นะครับ แล้วก็ไปคุยกับแอดมินได้เลยนะฮะ ช่วงนี้ก็มีโปรโมชั่นกันด้วยนะฮะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ